ในยุคที่ทุกอย่างหมุนเร็วขึ้น เรามีสมาร์ทวอชที่วัดการเต้นของหัวใจได้ มีแอปพลิเคชันคอยเตือนให้กินน้ำ มีเครื่องวัดความดันที่เชื่อมกับโทรศัพท์มือถือ บางคนถึงกับมีหุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุในบ้าน เทคโนโลยีเหล่านี้ช่างน่าทึ่ง แต่ในขณะที่เครื่องจักรพัฒนาให้ชีวิตยืนยาวขึ้น กลับมีคำถามหนึ่งที่คนญี่ปุ่นชอบถามตัวเองว่า แล้วหัวใจของเรายังยิ้มอยู่หรือเปล่า ชีวิตที่ยาวนานแต่ไร้ความหมาย ก็เหมือนต้นไม้ที่มีลำต้นใหญ่ แต่ไม่มีดอกผลให้ใครชื่นชม ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าการมีชีวิตยืนยาว ไม่ใช่เพียงการมีร่างกายแข็งแรง แต่คือการมีเหตุผลที่จะตื่นขึ้นมาในทุกเช้า เหตุผลนั้นเองที่พวกเขาเรียกว่าอิคิไก ส่วนที่หนึ่ง ความยืนยาวที่แท้จริง ที่เกาะเล็กๆ ชื่อโอกินาวา มีคนอายุเกิน100 ปีมากที่สุดในโลก นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างเดินทางไปศึกษา ว่าทำไมผู้คนที่นั่นถึงอายุยืน และมีความสุข แต่เมื่อถามชาวบ้านเอง พวกเขากลับตอบเรียบง่ายว่า เราไม่รีบ เราไม่โกรธ เราไม่กังวล เราแค่ทำสิ่งที่รักในแต่ละวัน หญิงชราวัย102 ปีคนหนึ่ง ยังคงเดินไปสวนหลังบ้านทุกเช้า เพื่อเก็บใบโอบะมาทำซุป เธอบอกว่า มือฉันยังขยับได้ ก็แปลว่ายังมีสิ่งที่ทำได้อยู่ ชายชราวัย 97 ปีอีกคน ยังคงซ่อมรองเท้าให้เพื่อนบ้าน เขาบอกว่า ฉันไม่ได้อยากได้เงิน แต่อยากได้ยินเสียงขอบคุณ สิ่งเหล่านี้คืออิคิไกในรูปแบบที่เรียบง่ายที่สุด ไม่ต้องมีชื่อเสียง ไม่ต้องมีตำแหน่ง แค่ยังรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า นั่นคือพลังที่ทำให้หัวใจยังเต้นไปพร้อมกับชีวิต ความยืนยาวที่แท้จริง ไม่ใช่การอยู่ให้นานที่สุด แต่คือการอยู่โดยไม่ลืมยิ้ม เลยแม้แต่วันเดียว ส่วนที่สองความหมายของอิคิไกคำว่าอิคิไกมาจากสองคำ อิคิ แปลว่า การมีชีวิต ไก แปลว่า คุณค่า หรือเหตุผล เมื่อรวมกันจึงหมายถึง คุณค่าของการมีชีวิตอยู่ หรือเหตุผลที่เราตื่นขึ้นมาในตอนเช้า อิคิไกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนคือการดูแลลูกหลาน บางคนคือการปลูกดอกไม้ให้บานในฤดูร้อน บางคนคือการทำกับข้าวให้เพื่อนบ้านได้กิน คนญี่ปุ่นเชื่อว่า อิคิไกไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่เปลี่ยนโลก แต่อาจเป็นเพียงสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจเรานุ่มลงในแต่ละวัน เมื่อเราทำสิ่งที่รัก และรู้ว่าสิ่งนั้นมีประโยชน์ต่อผู้อื่น เรากำลังอยู่ในเส้นทางของอิคิไก
ส่วนที่ 3 แผนภาพสี่วงของอิคิไก อิคิไกมักถูกอธิบายผ่านแผนภาพวงกลมสี่วง ซึ่งซ้อนกันตรงกลางพอดี จุดนั้นเองคือ หัวใจของชีวิต สิ่งที่คุณรัก what you love สิ่งที่ทำแล้วใจเต้น มีความสุขโดยไม่ต้องฝืน สิ่งที่คุณทำได้ดี what you are good at สิ่งที่ใช้ความสามารถของคุณอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งที่โลกต้องการ what the world needs สิ่งที่คุณทำแล้วมีคนได้รับประโยชน์ สิ่งที่คุณสามารถได้รับผลตอบแทน what you can be paid for ในวัยทำงานอาจหมายถึงรายได้ แต่ในวัยเกษียณอาจหมายถึงรอยยิ้มและคำขอบคุณ เมื่อสี่สิ่งนี้มาบรรจบกัน นั่นคือพื้นที่ที่หัวใจสงบที่สุด คือจุดที่ชีวิตเรียกว่า อิคิไก ผู้สูงอายุในญี่ปุ่นหลายคนยังคงทำสวน ปลูกผัก หรือสอนเด็กๆ แม้ไม่มีใครจ่ายเงินให้ แต่สิ่งที่พวกเขาได้รับคือ ความสุขที่ไม่มีราคา
ส่วนที่ 4 วิธีค้นหาอิคิไกในวัยเกษียณ ในวัยที่งานประจำจบลง ลูกโตไปมีชีวิตของตัวเอง หลายคนถามตัวเองว่า แล้วชีวิตฉันเหลืออะไร แต่แท้จริง นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะเริ่มต้นใหม่ ฟังเสียงของตัวเองให้มากกว่าข่าวในโลก ทุกคนมีสิ่งที่ใจชอบทำ บางคนชอบดูแลต้นไม้ บางคนชอบสวดมนต์ บางคนชอบทำอาหาร สิ่งเล็กๆ นั่นแหละ คือเสียงเรียกของอิคิไก อย่ากลัวความเงียบ ความเงียบไม่ใช่ความเหงา แต่คือพื้นที่ที่จิตใจได้พัก ญี่ปุ่นมีคำว่ามา หมายถึงช่องว่างแห่งความงาม ในความว่างนั้นเอง เรามักได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เชื่อมโยงกับผู้อื่นอย่างอ่อนโยน อิคิไกไม่ได้อยู่ลำพัง การช่วยเพื่อนบ้าน ยิ้มให้คนแปลกหน้า หรือทักเด็กข้างบ้าน คือการส่งพลังชีวิตออกไป และรับพลังกลับคืน ทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆด้วยความสุข ชาวโอกินาวามักปลูกผักวันละนิด ทำอาหารทีละมื้อ พวกเขาไม่เร่งรีบ เพราะรู้ว่า ชีวิตไม่ใช่การแข่ง แต่คือการเติบโตช้าๆ อย่างงดงาม อย่าหยุดเรียนรู้ เรียนรู้ไม่ได้หมายถึงการเปิดหนังสือ แต่อาจหมายถึงการเปิดใจ ฟังเสียงธรรมชาติ ฟังเสียงใจตัวเอง นั่นคือการเรียนรู้ที่แท้จริงในวัยเกษียณ
ตอนที่ 5 10 กฎทองของอิคิไกเพื่อชีวิตประจำวัน อย่ารอให้ถึงวันสุดท้ายของชีวิต แล้วค่อยถามว่า ฉันมีความสุขไหมในทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา ภาษิตโอกินาวา 1. ตื่นเช้าด้วยใจขอบคุณ ไม่จำเป็นต้องขอบคุณสิ่งใหญ่โต แค่ขอบคุณลมหายใจที่ยังอยู่ ดวงอาทิตย์ที่ยังขึ้น และเสียงนกที่ร้องทักในยามเช้า คนญี่ปุ่นเชื่อว่าคำแรกของวันควรเป็นคำขอบคุณ เพราะมันทำให้หัวใจเริ่มต้นอย่างอ่อนโยน และเมื่อใจเริ่มต้นดี ทั้งวันก็จะดีตามไปด้วย 2. เคลื่อนไหวร่างกายอย่างอ่อนโยนทุกวัน ผู้สูงอายุญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่ออกกำลังกายหนัก แต่พวกเขาขยับตัวเสมอ เดินไปตลาดเอง ยกถังน้ำเอง ปลูกผักหลังบ้านเอง ในโอกินาวามีคำว่ายูอิมารุ หมายถึงการช่วยเหลือกันในชุมชน เพราะการได้เคลื่อนไหวเพื่อช่วยใครบางคน คือการเคลื่อนไหวที่มีความหมาย ร่างกายที่ได้ขยับ คือหัวใจที่ยังเต้นด้วยจุดหมาย 3. กินให้น้อยแต่พอดี ฮาระฮาจิบุ ปรัชญาฮาระฮาจิบุ คือการกินเพียงแค่ 80%ของความอิ่ม เป็นเคล็ดลับที่คนโอกินาวาทำกันมาหลายชั่วอายุคน เพราะเมื่อท้องไม่เต็ม เราจะรู้สึกเบา เบาในร่างกายและเบาในจิตใจ ไม่เพียงอาหารที่ควรน้อยพอดี แต่ความโกรธ ความกังวล และความอยากได้ก็เช่นกัน พอดีคือจุดที่ชีวิตสงบ 4. เชื่อมโยงกับคนรอบข้างอย่างมีความหมาย อิคิไกไม่เคยเกิดขึ้นในความโดดเดี่ยว หญิงชราวัย 96 ปีในโอกินาวาคนหนึ่งเล่าว่า ฉันมีเพื่อนวัยเดียวกัน 5 คน เราเรียกกันว่าโมไอ พวกเธอเจอกันทุกวันเสาร์ นั่งจิบชา คุยเรื่องหลาน เรื่องสวนและเรื่องหัวใจ แม้ใครเจ็บป่วยหรือมีปัญหา คนอื่นก็ช่วยกันดูแล โมไอจึงไม่ใช่แค่กลุ่มเพื่อน แต่คือสายใยชีวิต การมีเพื่อนดี คือยาสมุนไพรที่ไม่ต้องซื้อ
5. ทำสิ่งเล็กๆ ให้ดีที่สุด คนญี่ปุ่นมีคำว่า ชิไซโคโคโร แปลว่า ใส่ใจในรายละเอียดเล็กน้อยด้วยหัวใจทั้งหมด ไม่ว่าจะทำอาหาร ล้างจาน หรือพับผ้า พวกเขาทำด้วยความตั้งใจ เหมือนเป็นงานศิลปะ อิคิไกเกิดขึ้นตรงนี้ เมื่อเราทำสิ่งเล็กๆ ด้วยความรัก ชีวิตก็จะค่อยๆ งดงามขึ้นเอง 6. อยู่กับธรรมชาติให้บ่อย ในทุกหมู่บ้านญี่ปุ่น มักมีต้นไม้ใหญ่ หรือศาลเจ้ากลางหมู่บ้าน ผู้คนจะไปสักการะ เดินช้าๆ รอบสวน หรือฟังเสียงน้ำไหล พวกเขาเชื่อว่า ธรรมชาติไม่เพียงรักษาโลก แต่รักษาใจคนด้วย หากวันนี้เหนื่อย ลองเปิดหน้าต่าง สูดลมหายใจลึกๆ ฟังเสียงใบไม้สั่น คุณอาจพบคำตอบบางอย่าง ที่หนังสือเล่มไหนก็ไม่มี 7. อย่าหยุดเรียนรู้ การเรียนรู้ของผู้สูงอายุไม่ได้อยู่ที่ตำรา แต่คือการเปิดใจให้โลกใบนี้สอนเรา ชายวัย 80 ปีในเมืองคามาคุระ เรียนวาดภาพหลังเกษียณ เขาบอกว่า มือที่สั่นยังวาดได้ แค่ต้องยอมรับเส้นที่สั่นนั้น ว่ามันคือเสน่ห์ของอายุ การเรียนรู้ทำให้เรายังรู้สึกมีชีวิตอยู่ เพราะทุกครั้งที่เราเริ่มสิ่งใหม่ เรากำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง
8. ไม่เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใคร ในญี่ปุ่นมีคำว่าวาบิซาบิ หมายถึงความงามในความไม่สมบูรณ์ ดอกไม้ที่ร่วง ใบไม้ที่แห้ง ถ้วยที่มีรอยร้าว ล้วนงดงามในแบบของมันเอง มนุษย์ก็เช่นกัน อิคิไกจะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อเรายอมรับตัวเอง ไม่เปรียบ ไม่เร่ง ไม่ฝืน 9. ยิ้มแม้ไม่มีเหตุผลจะยิ้ม หญิงชราในโอกินาวาคนหนึ่ง ยิ้มทุกครั้งที่มีคนทัก เธอบอกว่า การยิ้มคือการคืนพลังชีวิตให้หัวใจ แม้ในวันที่ฝนตก เธอก็พูดกับตัวเองว่า ฝนทำให้ดอกไม้ได้อาบน้ำ ยิ้มคือการเลือกมองด้านที่สวยของชีวิต และนั่นเองคือสิ่งที่ทำให้เธอยังมีชีวิตยืนยาว 10. จบวันด้วยใจสงบ ก่อนนอนทุกคืนชาวญี่ปุ่นหลายคนจะนั่งเงียบๆ จิบชาเขียว หรือฟังเสียงจักจั่น ไม่คิด ไม่วิเคราะห์ แค่รู้ว่าตัวเองยังหายใจอยู่ในคืนนี้ พวกเขาเรียกสิ่งนั้นว่า โคโฮ การหายใจที่สมดุล เพราะชีวิตที่สงบ เริ่มจากลมหายใจที่อ่อนโยน เมื่อเรานอนหลับด้วยใจสงบ พรุ่งนี้เราจะตื่นมาพร้อมความหมายใหม่ของชีวิตอีกครั้ง
อิคิไกคือศิลปะของการอยู่กับปัจจุบัน อิคิไกไม่ได้ซับซ้อน ไม่ต้องค้นหาที่ไหนไกล มันอาจอยู่ในชามข้าวเช้าที่เราตักกิน อยู่ในรอยยิ้มของหลาน หรืออยู่ในเสียงนกร้องที่หน้าบ้านตอนเช้า ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่มีทุกอย่าง แต่คือชีวิตที่รู้คุณค่าของทุกอย่างที่มีอยู่ ในวันที่โลกเต็มไปด้วยเทคโนโลยี อย่าลืมว่าสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรายืนยาวอย่างมีคุณค่า ไม่ใช่เครื่องจักร แต่คือหัวใจที่ยังรู้จัก ขอบคุณ และยิ้มได้ทุกวัน และอิคิไกไม่ใช่คำสอน แต่คือทางเดิน และทุกก้าวที่คุณเดินด้วยใจเบาๆ ก็คือความหมายของชีวิตที่แท้จริงแล้ว